ไป
โอ้ยผู้คนไปไหนกันหมดนะจะฮะเฮ้ย ปีศาจไฟ
ฮะอะไรนะ
ปีศาจไฟมาแล้ว
ว่าไงนะ
พ่อแม่พี่น้องปีศาจไฟมา ปีศาจไฟ
ไหนไหนไหน
ปีศาจไฟมา
เอาอาวุธเร็วเข้าอาวุธอาวุธมาแล้ว เจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าไม่ใช่ปีศาจไฟอีกแล้ว
ไม่รู้ออกไปนะ
ไหนไหน
อย่านะอย่าเข้ามา
ทุกคนฟังข้านะตอนนี้เขาไม่ใช่ปีศาจไฟแล้ว
ใครจะไปเชื่อล่ะ
เออเป็นปีศาจชัดๆจะไม่ใช่ได้ยังไง
ชัดๆข้าจำได้
นี่ ไฟประหลาดในตัวเขาถูกกำจัดไปแล้วพวกเจ้าไม่ต้องกลัวถูกไฟเผาอีกแล้วอีกทั้งเขายังเอาของขวัญมาให้พวกเจ้าด้วย
เป็นไปไม่ได้
ได้ยังไงเนี่ย
เชื่อ
เข้ามานะเชื่อ
ตายเลย
ตีเนี่ย
ข้าไม่เชื่อ
ตีให้ตาย
ไว้ใจไม่ได้เลยใส่หัวไป
มันจะทำอะไร
ไปไกลเลย
มันจะปล่อยแสงหรือเปล่า
ตายเลยตายเลยเขาดูสิ
เข้ามานะ ยื่นอะไรมา
มันทำอะไร
นี่ เจ้าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมนะ
ไปสิ
กลับมา ไปสิ กลัวเหรอ
เล่นกับไฟลูก
ปีศาจนะ
อย่าเข้าไปเดี๋ยว อย่าเข้าไป
สัตว์ไปนะ
กลัวเลย
เอาไปสิ
เฮ้ยระวังไอ้หนู เอา
นี่
อันตราย
ยิ้มหน่อย
ใส่หัว
ใส่หัว
ไป
ไป
ไปเลยนะตายเลย
ใส่หัวไปเลย
ไป
ไป ใส่หัวไป
ไป
ไปเลย
ความเดือดร้อนที่นี่
ไปซะ ไปสิ
ไปซะ
นี่เขาอยากเป็นมิตรกับทุกคนทำไมพวกเจ้าต้องทำแบบนี้กับเขาด้วยเขาอุตส่าห์อดทนเพื่อให้พวกเจ้ายอมรับเขาไม่ใช่ให้พวกเจ้าขี่คอเขาเหยียดหยามเขาแบบนี้
หุบปากนะจะเป็นพวกเดียวกับปีศาจไฟ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แต่ต้องนั้น
ลุยมันเลยลุยเลย ทุกคนรีบ
หนีก่อนแล้ว
อืม
เจ้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บ เสื้อผ้าใหม่ที่เจ้าให้สกปรกแล้ว
ไม่เป็นไร พวกชาวบ้านใจร้าย ข้าจะต้องให้พวกเขาได้บทเรียน คนมักจะเชื่อง่าย ชื่อเสียงไม่ดีก็เหมือนหนอนที่ติดบนกระดูก ข้าประสบมาเองสิบแปดปี ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเจ้าในตอนนี้ดีไปกว่าข้าแล้ว
ข้าโง่ ไฟดับง่าย เกลียดดับยาก
พอถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจไฟก็จะต้องแบกชื่อนี้ไปตลอดชีวิต เกิดมาพร้อมเวลาอัปมงคลทำให้ถูกหลบเลี่ยงไปตลอดกาล ตาไฟ โลกนี้ยังมีสิ่งสวยงามนับไม่ถ้วน ของอร่อยของสนุกที่ข้าบอก ข้าจะพาเจ้าไปสัมผัสไปรับรู้ให้หมด ดีหรือไม่ เจ้าไปจากหมู่บ้านเย่วอกับข้าเถอะ
ฮะ
ไป
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
เอ๊ะ
ข้าไม่ไป
พวกเขาไม่มีวันเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเจ้า ข้าลำบากแสนเข็ญกว่าจะหาเจ้าเจอ ไม่ได้มาเพื่อเห็นเจ้าเป็นเสือลำบากถูกสุนัขรังแกนะ เจ้าต้องไปกับข้า
ไม่ไป
หรือเจ้ายังฝันลมๆแล้งๆกับชาวบ้านพวกนั้นอีกเหรอ วันนี้พวกเขาไม่กล้าฆ่าเจ้า พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาคนอื่นมาฆ่าเจ้า อีกอย่าง เจ้าดูตอนนี้สิว่าชีวิตเป็นยังไง บ้านมีแต่ผนังแค่ที่นอนหรือที่นั่งที่พอดูได้ก็ยังไม่มี ยายต้องอะไรที่แห่งนี้ด้วยล่ะ
ไม่บอกว่าไม่ไปไม่ไป
เอ๊ะ นี่ นี่
ไม่ไป
เจ้า เอ๊ะ นี่ ข้าคิดแทนเจ้านะ ทำไมต้องระบายอารมณ์ใส่ข้าด้วย นี่ เจ้าไม่เปิดประตูข้าจะไปแล้วนะ เจ้าเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้
โมโหแล้ว เฮ้ย ข้าผิดเอง
เขาอยากเป็นมิตรกับทุกคนทำไมพวกเจ้าต้องทำแบบนี้กับเขาด้วยเขาอุตส่าห์อดทนเพื่อให้พวกเจ้ายอมรับเขาไม่ใช่ให้พวกเจ้าขี่คอเขาเหยียดหยามเขา ข้าประสบมาเองสิบแปดปี ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเจ้าในตอนนี้ดีไปกว่าข้าแล้ว ตาไฟ
อ๋อฮะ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  ตาไฟ ไม่อยากสูญเสีย ไม่อยาก
องค์หญิง ช่วงนี้ในวังหลวงมีโจรหญิงปรากฏตัว วังหลวงเฝ้าระวังแน่นหนาสืบข่าวอะไรไม่ได้เลยทว่าข้าไปถามคนในตลาดมาพวกเขาบอกว่าไม่เคยเห็นองค์หญิงเย่ถันกลับมา
เดิมข้าคิดว่าฐานเอ๋อและเสด็จพ่อไม่ลงรอยกัน แต่เมื่อลงมายังโลกมนุษย์แล้ว น่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านบ้าง
องค์หญิง ท่านว่าองค์หญิงเย่ถันไม่ได้กลับมา แดนมนุษย์แดนหิมพานต์ก็กว้างใหญ่ แค่เราสองคนจะตามหานางเจอได้ยังไง ไม่อย่างนั้น พวกเรากลับแดนสนธยาเถอะ
ช้าก่อน เมื่อกี้จะว่าอะไรนะ วังหลวงมีโจรหญิงเหรอ
อ๋อทว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงฮ่องเต้ทรงปลอดภัยดี โจรหญิงผู้นั้นเพียงแค่ขโมยแก้วแหวนเงินทองไป
ข้าไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนี้ สู้สุย เจ้าไปสืบให้หน่อย สตรีคนเดียวกล้าเข้าไปขโมยทรัพย์สินในวังหลวง ข้าว่าเรื่องนี้ มีแต่ฐานเอ๋อที่ทำได้
จะเป็นไปได้ยังไง <laughs> ทรัพย์สมบัติบ้านตัวเองยังขโมยอีกเหรอ
โธ่ ข้าไม่มีเวลาอธิบายให้เจ้าฟังแล้ว ยังไงเสียเจ้าก็รีบไปเถอะ สถานะข้าตอนนี้ไม่อาจไปให้ยามทหารในวังเห็นได้ ต้องอาศัยเจ้าแล้ว
เออ เออ
รีบๆไปเถอะ รีบไปเถอะ
เออ ได้เพคะ
ฐานเอ๋อ ท่านบอกว่าเขาช่วยท่านเอาไว้ โอกาสที่ดีเช่นนี้ท่านไม่ได้ใช้ กลับทะเลาะกับเขาอีก
ฮะช่วงแรกก็ยังราบรื่นดีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแป๊บเดียวก็ขนพองขึ้นมาเลย
เอ้า แล้วท่านไปยั่วโมโหอะไรเขาล่ะ
ข้ายั่วโมโหเขาเหรอฮะข้าแทบจะคลานเขาบูชาเขาแล้วเขาบอกเขาว่าไปจากหมู่บ้านเย่วาก็จะมีคนปฏิบัติดีต่อเขาสุดท้ายมาโมโหใส่ข้าจะดูสิไม่หวงแหนคนที่เสี่ยงชีวิตมาขโมยเงินมาชดใช้ให้เขาอย่างข้ากลับอะไรอาวรชาวบ้านหมู่บ้านเย่วาที่เอาแต่ร้องจะตีจะฆ่าเขาไม่รู้ในสมองมีน้ำในสสารเปล่าเข้าไปเยอะแค่ไหนแล้ว
เฮ้ยในเมื่อท่านรู้ว่าเขาหัวร้านก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ฮะ เฮ้ย
อุ้ย
ค่อยเป็นค่อยไปเหรอเพราะว่าแดนแสงรุ้งวิเศษไม่อยู่บนตัวเจ้านะสิยืนพูดย่อมไม่ปวดเอวฮะ เรื่องที่เศร้าเตียนไร้ใจสิ้นชีวาลัยไม่ช้าจะต้องแพร่งพรายเรื่องนี้หากเผ่าแดนสนธยารู้เรื่องเข้าเรื่องที่พวกเราช่วยจิตเทพไม่เพียงจะล้มเหลวไม่แน่ว่าพวกเราก็ยากจะหนีรอดกรงเล็บ ท่านพี่ <laughs>